สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซลล์แป๋วอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับแป๋วนะคะแป๋วนะคะจะมานำเสนอนะคะรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ ที่ลูกค้านะคะตามหานะคะก็คือรุ่นนะคะ 45 แรงนะคะของยันม่าเรานะคะค่ะก็อย่าลืมฝากด้วยนะคะ ร้านยันม่านะคะ ขวัญใจการเกษตรนะคะ ผู้แทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือหนึ่งและมือสองนะคะ ในเขตจังหวัดอุดรและหนองคายค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะเบอร์โทรและ ID Line ของแป๋วนะคะ 0885573988 เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันค่ะ และนี่นะคะคือตัวรถนะคะ EF 453T นะคะของยันม่านะคะ รุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นบุกเบิกแต่ใช้งานดีนะคะ รถคันนี้นะคะขายเงินสดนะคะ ลูกค้าจะถามว่าได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีตัวรถนะคะ ดันดินนะคะ แล้วก็ผานพรวน6ค่ะ ของ LCS นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะทำการ เก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ปรับสภาพให้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ราคา 285,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถได้ 4,000 กว่าชั่วโมงค่ะ ใครนะคะที่สามารถนะคะใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูหรือมาทดลองนะคะ ทดลองขับนะคะ ก็มาได้นะคะที่ร้านนะคะ ยันม่านะคะ ขวัญใจการเกษตรนะคะ อยู่อำเภอกุมภวาปีนะคะ หรือโทรติดต่อมาสอบถามที่แป๋วได้เลยนะคะ 0885573988 นะคะ ค่ะ ได้ตัวรถดันดินผานพรวน LCS นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดนะคะ หรือจะผ่านธกส. ก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ค่ะมีเสาค้ำมีเวทนะคะ ค่ะ ก็คือทางร้านจะปรับสภาพให้นะคะ ค่ะรถ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลูกค้า ค่ะ ท่านใดสะดวกสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแป๋วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ